ถุงยังชีพนะครับผมหนึ่งร้อยกับแปดถุงเลยพี่น้องเลยเออก็เป็น
ค่ะ
น้ำมุกน้ำใจจากผู้แล้วพี่น้องบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัด
ก็จะถ่ายรูปกับลุงนะคะโอ้ ใครก็อยากจะถ่ายรูป
มุกดาหาร
พี่น้องเลย อ่าครับพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับมาถ่ายรูปด้วยกันครับเราจะไปหลายที่นะครับมาครับชาวบ้านมาถ่ายรูปนะครับกับลุงพลนะครับแล้วก็
คนนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ
เรียนตัวแทนของเจ้า
ใครก็อยากจะถ่ายรูปกับลุงนะคะลุงพลป้าแตนนะคะ
ของชาวบ้านนะครับมามาพูดอะไรถึง ลุงพลหน่อยครับ อ่ะ ครับอะไรครับ
ตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องไว้
ครับอะไรเป็น
ตั้งกล้องไว้บอก
ครับ ตั้งกล้องไว้แล้วไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปบอก
อ่าชาวบ้านหรือยูทูบเบอร์นะครับใส่เสื้อเขียวนะครับมาด้านบนเลยนะครับตั้งกล้องไว้ก่อนครับตั้งกล้องไว้ก่อนนะ มาถ่ายรูปร่วมกันครับเราจะเดินทางไปหลายที่นะครับ ครับครับครับอ่าแล้วก็ท่านปลัดแจ้งมาครับว่าทีมยูทูบเบอร์นะครับเราจะทานข้าวกันที่นี่นะครับ ทานข้าวที่ทางทางปลัดท่านได้เตรียมกับข้าวไว้ให้พวกเราแล้วนะครับก็นะครับ รวมพลังสายเขียวครับถ่ายรูปหมู่ครับเป็นภาพที่ระลึกระลึกนะครับ
แล้วผมจะแทรกตัวไปยังไงล่ะครับ
มาครับมาครับชาวบ้านจะเข้ามาจะเข้ามาเลยนะครับถ่ายรูปไปเลยนะครับ ครับเรียนเชิญยูทูบเบอร์นะครับสายเขียวเสื้อเขียวครับเดินเข้ามาถ่ายรูปได้เลยนะครับได้เลยนะครับลุงจิมเร็ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะอ่าจะทานข้าวกันที่นี่นะครับทานข้าวกันที่นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะไปกันต่อนะครับทางปลัดได้เตรียมกับข้าวไว้ให้เราแล้วนะครับ
วันนี้นะครับวันนี้นะครับ มีหลายๆท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของแต่ละช่องนะครับนะครับน้ำตาจะไหลนะครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับถามหานะครับ ถามหาใครครับถามหาลุงจิมมี่นะครับโอ้โห น้ำตาจะไหลครับ
โอเคครับผมนะครับ ถ้าได้จะถ่ายรูปกับลุงพลนะครับรบกวนใส่แมสด้วยนะครับใส่แมสด้วยนะครับ เราต้องใส่ให้ลุงพลด้วยนะครับ ท่านใดจะถ่ายรูปรบกวนใส่แมสด้วยนะครับ
นี่นะครับ เราก็ ร่วมกันถ่ายรูปนะครับก็จะไปต่อนะครับพี่น้องทุกท่าน
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งยูทูบเบอร์เนาะเดี๋ยวตอนเที่ยง
ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงเราจะทานข้าวกันที่นี่นะครับ นะครับท่านปลัดเสรีนะครับผมก็เป็นปลัดอำเภอได้ประสานงานตรงนี้
สวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์แอนนวลจันทร์สวัสดีค่ะคุณหนูเรียมนะคะนวลจันทร์สวัสดีครับค่ะคุณหนูเรียมนะคะ
ให้เรานะครับผม
คุณพุทธพุทธขอบคุณค่ะคุณพุทธพุทธค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะแอนนวลจันทร์แม่ถิ่นเพื่อนเข้ามาแล้วเข้ามา มาหาแม่ถิ่นค่ะ สวัสดีค่ะคุณพุทธพุทธค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพุทธพูดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพุทธพูด ค่ะ ไปถ่ายรูปค่ะ
เดี๋ยวท่านปลัดได้ประสานเรื่องอาหาร้
โอ
ให้กับทีมยูทูบเบอร์นะครับ
เขาบอกว่าลุงพลหล่อมากค่ะอ๋อค่ะหล่อจริงๆค่ะลุงพล
เราทานข้าวกันที่วัดนะครับผม แล้ว หลังจากนี้เนาะทานข้าวเสร็จนะครับผมเราจะไปมอบ
หล่อมากจริงๆเลยนะคะ
น้ำดื่มแล้วก็ถุงยังชีพให้กับหมู่สิบเก้าบ้านมะกอกซึ่งเป็นทางผ่านนะครับ
นี่ค่ะ ลุงพลสวัสดีจริงๆค่ะ
ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะไปขึ้นเรือนะครับเพื่อที่จะไปมอบของแล้วก็ถุงยังชีพให้กับหมู่บ้านส้มโฮง
หนูเรียนนะคะ สวนนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับหมู่บ้านส้มโฮง เสร็จจากหมู่บ้านส้มโฮงเรานั่งเรือกลับมานะครับแล้วก็ไปที่บ้านกุดหัวช้าง
นี่นะคะอุ่นหนาฝาคั่งมากเลยนะคะชาวบ้านนะคะ มาถ่ายรูปกับลุงเยอะมากเลยนะคะล่าเจียว
อ่าเหลืออีกสามจุดแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับคุณคุณแม่หมู่บ้านอะไรนะ
ถ่ายรูปนะคะ คู่เลยค่ะแม่ถินถ่ายเพื่อน
หมู่ที่สิบสี่
ค่ะหนูนวลอ๋อค่ะ ถ่ายแล้วค่ะ
ว่าไงนะ
บ้านของกุดเวียนที่เราเพิ่งผ่านมาเนาะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตมอบน้ำให้
ไม่กล้าเข้าไปถ่ายรูปกับลุงโอ้แอนนวลมาบอกคะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะไม่เห็นนะคะแม่ถินไม่เห็นเด้อค่ะ
แล้วนะครับ
ค่ะ
หนูเรียนนะคะสวนสู้ๆนะ
ไม่เยอะนะคะเขาก็จัดพอดีละ
ค่ะทุกคนค่
หมู่สิบสี่
ค่ะเนาะ
ะ
ค่ะ
มีหกสิบห้าครัวเรือนเนาะก็เดี๋ยวจะได้
ไม่ไม่คนเขาพอดีค่ะเนาะค่ะลุงเท่มากใช่ค่ะเนาะ
ขออนุญาตมอบน้ำให้ด้วยนะครับ
เขาจัดพอดีเขาให้
อันนี้เป็นเพิ่มเติมนะครับผมเป็นเพิ่มเติม
เขาให้ส่งข้อมูลก่อนนะคะว่ากี่ชุดนะคะนะคะเนาะ
เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ประสานท่าน
คนไม่เยอะกว่าของหรอกค่ะนะคะ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
นายอำเภอ
ไม่
คนมาถ่าย
นะครับผมท่าน
ทิ้งกันใช่
รูปกับลุง
นายอำเภอก็
ค่ะเนาะ
นะคะเยอะมากเลยนะคะ
ให้ความอนุเคราะห์ นะครับผมในการที่
โอ้สู้ๆ
ให้ทีมลุงพลป้าแตนนะครับผม
ค่ะ อ๋อคนเยอะกว่าของที่ไหนคะเขานับเส้นหมดแล้วค่ะ
แล้วก็ทีมยูทูบเบอร์นะครับผมขออนุญาต
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงนะคะเนาะ
เข้าพื้นที่เข้ามา
อิจฉานะคะพี่อัม
ค่ะเขาให้
มอบใน
พรนะ
ผู้นำที่นี่
ส่วนของถุง
คะเพื่อนเขา
นับเส้นทาง
ยังชีพแล้ว
อ่า
อำเภอด้วยเด้
ก็
พี่
น้ำ
อค่ะเนาะ
ล่าเจียว
ดื่ม
นำโดยปลัดอำเภอค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
ก็ต้อง
ค่ะ
ค่ะแอน
ขอ
ลุง
นวลจันทร์
ขอบคุณ
นะคะ
นะคะ
ท่านนายอำเภอเศรษฐานะครับผมเนสุวรรณ
ขอบคุณเด้อค่ะหอมอ่านชื่อไม่ได้นะคะ
มาถ่ายรูป
นะครับ
เขา
คู่นะคะลุงพลนะคะเป็นคนดี
ที่ ท่าน
ให้เก็บไว้เกิน
มากเลยนะคะ
ให้การช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับผม
ด้วยซ้ำค่ะลุงบอก เอา ลุง บอกลุง
ให้กับทีมลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ในการที่จะเข้าพื้นที่เข้ามาใน
ด้วยแอด น้าสร้อย ค่ะน้าสร้อย ค่ะใช่ไหม ค่ะได้เด้อเธอจ๋าได้
ที่หมู่บ้านมะกอกณจุดนี้นะครับผม
ลุงพลนะคะ ไม่ถือตัวนะคะ
ก็
ของเข้ามาพอดีแล้ว
ค่
คนถ่าย
นับ
ะ
รูปคู่กับ
อิจฉาเพื่อนอัมพรนะคะ
ชาวบ้านนะครับผม
เพื่อนเขาค่ะ
ครับ เบื้องต้นนะครับในส่วนของน้ำดื่มเนี่ยจะได้กันทุกๆครัวเรือนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของถุงยังชีพเนี่ยจะขออนุญาตมอบให้กับหมู่บ้านที่เอ้ยครัวเรือนที่เดือดร้อนนะครับผม
ใช่ครับเอฟ ซีน่ารักมากเลยครับผม
หนึ่งร้อยแปดครัวเรือนเนาะ
ขอบคุณค่ะน่ารักจริงๆค่ะ
ขวัญใจประชาชนนะครับนะ โอ้ อยากให้ภาพเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ ที่บ้านกกอกเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะ
พี่น้องพี่ป้าน้าอาท่านไหน
กระแสลุงพลป้าแตนฟีเวอร์
ต้องการที่จะมาถ่ายรูปกับลุงพลป้าแตนก็
ใครๆก็มากกอก อยากให้เป็นเหมือนเดิมจังเลยนะครับนะ
เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไปทานข้าวแล้วก็ไปจุดอื่นกันเนาะ
โควิดหายเร็วๆนะ เอฟ ซี มากันเยอะๆนะครับ มามากันเยอะๆนะครับที่กกอกนะ เห็นภาพแบบนี้แล้วคิดถึงวันนั้นนะครับผม
ค่ะ แอนนวลจันทร์บอกว่าอิจฉา
ยูทูบเบอร์ท่านไหนที่ เรียบร้อยแล้วก็เชิญที่เต็นท์นะครับทานข้าวทานข้าวกัน
โอ้ยทำไงจะไม่พลาด
เห็นไหม
สวัสดีค่ะขอบคุณ
แหงนนะแหงนนะแหงนนะ
งั้น ค่ะนี่ค่ะแอนนวลจันทร์ก็ทักมาอยู่ ค่ะขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ ค่ะยินดีด้วยนะคะ
เรามาดูทางป้าแตน
โอ้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนแอนนวลจันทร์นะคะ
ก็สำหรับลุงพลนะครับก็ขอบคุณทีมงานยูทูบเบอร์นะครับทุกๆท่านนะครับที่
ค่ะมาแล้วนะคะแอนนวลจันทร์นะคะ ค่ะเพื่อนแอนนวลจันทร์มาทักแม่ถิ่นแล้วเด้อค่ะดีๆมากๆเลยนะคะ
เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันครับ เรื่องแบบนี้นะครับสิ่งดีๆแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราขาดความร่วมมือนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะมาแล้วค่ะเพื่อนแอนนวลจันทร์
ก็ขอบคุณนะครับทาง้ผู้นำชุมชนและก็
โอ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแอนนวลจันทร์นะคะเพื่อนน่ารักมากเลยค่ะ
หน่วยงานของ ทางอำเภอนะครับที่
อ๋
อำนวยความสะดวกนะครับให้กับทีมงาน
อ คณะเชียร์นะ
ของยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่บ้านกกอกนะครับทุกๆท่านนะครับ
น่าเอาเครื่องบิน
ก็ลุงพลก็ในฐานะนะครับผู้ที่ได้นำพาความสุขนะครับมาให้กับชาวบ้านนะครับ
<laughs> และส่วนตัวมาอ๋อค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับของยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านลุงพลนะครับติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็ การช่วยสังคมนะครับของทีมงานยูทูบเบอร์ที่เราจะ ทำนะครับทำให้สังคมไทยเรานะครับอบอุ่นและมีความสุขนะครับ
ขอบคุณนะคะเห็นแล้วนะคะเพื่อนแอนนวลจันทร์มาทักแม่ถิ่นแล้วเด้อค่ะ
ลุงพลก็ฝากถึงนะครับเรื่องงานกฐินนะครับกฐินสามัคคีนะครับมหากฐินเก้าต้นนะครับที่ลุงพลจัดที่บ้านกกอกนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะแอนนวลจันทร์ค่ะ ดีใจนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนแอนนวลจันทร์นะคะเข้ามาทักแม่ถิ่นแล้วค่ะ
ก็ถ้าท่านใดนะครับติดตามโซเชียลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าท่านติดตามยูทูบเบอร์ที่บ้านลุงพลนะครับก็สามารถที่จะร่วมบุญนะครับทำมหากฐินนะครับเก้าวัดนะครับเราก็จะนำไปถวายนะครับเริ่มที่